ความรักมันมีหลาย step ในทางธรรมะเนี่ย ความรักแบบ แบบอย่างหยาบเลยคือราคะ ความรักแบบ step แบบล่างเลยราคะ ราคะเสร็จแล้วเป็นเปมะ เปมะนี่จะรักแบบค่อนมีเหตุผลนิดนึงแต่ถ้าราคะนี่คือใคร่อย่างเดียวเลย เป็นความรักแบบหยาบที่สุดคือเห็นแล้วอยากได้เลยอันนี้เรียกแล้วก็บอกฉันตกหลุมรักฉันเห็นแล้วฉันบอกไม่ใช่หรอกมึงราคะ สมมติเวลามึงเดินเดินไปเห็นเห็นสมมติดิฉันนะสมมติเป็นดิฉันเดินไปเห็นผู้ชายหล่อๆฉันตกหลุมรักผู้ชายนี้ไม่ใช่ มันคือราคะคือความใคร่มึงอยากได้เขาราคะ เปมะอยากแบบให้เขามาเป็นคู่ชีวิตเริ่มแบบอยากให้เขามาเป็นคู่ชีวิตเอ่อเริ่มแบบคิดแบบอยากแบบแต่งงานกับเขาอะไรกับเขาอันนี้เริ่มแบบเปมะแล้วสูงมานิดนึงไปพ้นเรื่องของการอยากได้อย่างเดียวละเปมะสูงขึ้นมานิดนึง ราคะเปมะสิเนหา สิเนหา ห่วงหาอาทรเริ่มเริ่มมีความเยื่อใยเป็นความรักแบบสิเนหากัน เอื้ออาทรกันมีความมีความเยื่อใยเพราะว่ามีความผูกพันและอยู่ด้วยกันมีความผูกพันกันก็มีความสิเนหาต่อกัน มีความเยื่อใยต่อกัน สิเนหาเสร็จแล้วอะไรเป็นความรักสูงอีกเป็นเมตตา ความรักแบบเมตตาเมตตาคือยังมีความสงสาร สงสารเห็นใจมีความสงสารมีความแบบ อะไรอ่ะจะใช้คำว่าไงอ่ะ เมตตานั่นแหละ รักแบบเมตตาอยากจะช่วยเหลือเขาอยากจะเกื้อกูลเขาเรียกว่าเมตตาแต่ความรักแบบพระพุทธเจ้า อันนี้ความรักแบบสูงเลย แบบที่พระพุทธเจ้าก็ยังมีความรักแบบพระพุทธเจ้าก็คือ ความรักแบบพระพุทธเจ้าคือกรุณา ไม่มีความเยื่อใย ส่วนตัวไม่มีไม่มีราคะไม่มีสิเนหามีแต่ความกรุณาเป็นความรักที่บริสุทธิ์เลยไม่มีผลประโยชน์อยู่ในความรักนั้น ความรักแบบสูงสุดเรียกว่าความรักแบบกรุณา มีความกรุณาเหมือนที่พระพุทธเจ้ามี ถ้าพระพุทธเจ้าไม่มีความรักไม่มีความกรุณานะพระพุทธเจ้าจะไม่ประกาศศาสนาแต่ที่ประกาศศาสนาเพราะกรุณานี่แหละกระตุ้นเตือนว่าต้องทำหน้าที่ ต้องทำหน้าที่ความกรุณาในพระทัยกระตุ้นเตือน ที่บอกว่ามีพรหมอ่ะมีพรหมมาท้าวสหัมบดีพรหมใช่ไหมมาทูลเชิญอ่ะในทางธรรมธรรมาธิษฐานเขาบอกว่านั่นคือความกรุณาใน ในจิตใจของพระองค์ที่กระตุ้นเตือนว่าอย่าลืมหน้าที่เพราะว่าบำเพ็ญบารมีมาเพื่ออะไร อยากจะขนถ่ายหมู่สัตว์ใช่ไหมให้มัน ข้ามพ้นวัฏสงสารพระโพธิสัตว์ทุกคนบำเพ็ญบารมีมาอยากตรัสรู้เพื่อเหตุผลเดียวคืออยากช่วยเหลือคนอื่นให้พ้นไปจากความทุกข์ ก็คือกรุณามีแต่ความกรุณา อยากให้คนอื่นไปพ้นจากความทุกข์ ไม่ไม่ใช่ความรักแบบใคร่ไม่ใช่ความรักแบบเยื่อใยสิเนหาอาทรคิดถึงไม่ใช่กรุณาทำตามหน้าที่เพราะเห็นว่าควรจะช่วยเหลือเขา ให้เขาไปพ้นจากความทุกข์ที่เขา ที่เขามีที่เขาเป็นโดยเฉพาะความทุกข์ในทางจิตใจ <coughs> เนี่ยความรักมีหลายระดับ ความรักมีหลายแต่ดิฉัน